แม่
ระหว่างแม่นางคำปิ๋วกับกายรัตนา เที่ยวแรกครับเที่ยวแรก
เที่ยวแรกก็ถือว่าครึ่งใบแล้วครับพี่น้องครับ 30,000 ไปแล้วชนะเที่ยวแรก
ออกมาแล้ว
เป็นการพายชิงชนะเลิศชิงถ้วยพระราชทานประเภทยาวกลางไม่เกิน 40 ฝีพายเรือประเภทหัวโอ้หัวโอ้หางวันเอาละเว้ยพี่น้องชาวน่านไอเฮได้หาดูว่าแม่นางคำปิวแม่นางคำปิวอยู่ในร่องน้ำแดงด้านทิศตะวันออกร่องฝั่งของอำเภอภูเพียงส่วนร่องน้ำน้ำมันกายรัตนาทิศตะวันตกร่องน้ำน้ำมันฝั่งอำเภอเมืองฝั่งอำเภอเมืองดูว่ากายรัตนากายรัตนาจะได้เปรียบหรือไม่จะได้เปรียบหรือไม่ดูว่าต่างคนต่างบดต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างมีตีแรงๆจะใครจะแซงใครใครจะแซงขึ้นมาเป็นผู้นำ
ว่าแล้วไม่รู้ว่าใครเป็นใครครับในเมื่อนางคำปิ๋วอยู่ร่องน้ำแดงนางคำปิ๋วอยู่ร่องน้ำแดงเริ่มจะพายแรงเริ่มจะพายแรงแซงหนีขึ้นมาแต่ว่ากายรัตนากายรัตนาเริ่มตะกุยตะกายเริ่มตะกุยตะกายไล่ตะคุบดูดิว่าจะตะคุบได้ไม่ได้จะตะคุบได้ไม่ได้ในเมื่อนางคำปิ๋วเริ่มจะฉีกหนีแล้ว
เอาละครับต่างคนต่างอัดต่างคนต่างฟัดต่างคนต่างขยี้บี้ขึ้นมาร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงในน้ำแม่นางคำปิ๋วแม่นางคำปิ๋วเริ่มฉีกหนีมาก่อนฉีกหนีมาก่อนแต่กายรัตนากายรัตนายอมไม่ได้ไว้ยอมไม่ได้ไล่วิ่งมาไล่วิ่งมา
เอาละโว้ย100 เมตรสุดท้ายไม่มีอะไรจะเสียครับร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงแม่น้ำคำปิ๋วแม่น้ำคำปิ๋วไล่บนไล่บี้ไล่ขยี้เอาแล้วเอาแล้วกายรัตนาไม่ยังไม่ยอมไม่ท้อไม่แดงต่างคนต่างต่างคนต่างต่างคนต่างร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงนี้ร่องน้ำแดงจัดแทงแดงแดงจัดแทงแล้วนางรัตนาบอกว่าไม่ยอมไม่ยอมพรวดพรวดพรวดเข้าเส้นชัย